เบียร์เดอะวอยซ์โพสต์วิดีโอคอล LAZYLOXY พร้อมข้อความเศร้า หลังตกเป็นประเด็นข่าวร้อนแรงตลอดทั้งวัน ท่ามกลางกำลังใจจากแฟนๆและชาวเน็ตทั่วประเทศ ล่าสุด นักร้องสาวเบียร์ภัสรนันท์อัศดมงคลหรือเบียร์เดอะวอยซ์ก็มีความเคลื่อนไหว ด้วยการโพสต์รูปสตอรี่จาก LAZYLOXY ท็อปปฐมภพภูลกลั่น อดีตคนรักของเบียร์ ตอนแรกเป็นฝ่ายของท็อป LAZYLOXY ได้โพสต์สตอรี่ขณะวิดีโอคอลกับเบียร์พร้อมชูสองนิ้วให้กันและกัน หลังจากนั้นเบียร์ก็รีสตอรี่ดังกล่าวพร้อมแคปชั่นว่า Thank you so much นากะ when I'm sad you sad when you sad I'm sadder แปลว่า ขอบคุณนะคะ เมื่อเราเศร้าเธอก็เศร้าแต่วันที่เธอเศร้าฉันเศร้ากว่า ก่อนหน้านี้ตัวของท็อปก็มีการแชร์ข้อความเรื่องการให้เกียรติผู้หญิงและเตือนสติ ถึงการพูดคุยที่อาจนำพาสู่การฟ้องร้องในอนาคตต่อไปด้วย